ถ้าคอควายตัวผู้ไม่ลุก แต่ตัวผู้ผู้ชายพอคนเขียนคน มันมีความหมายที่สื่อโดยตรงไม่คนแก่ตรง ผู้ชายขอคนเขียนคนใน
นะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตังพารวยนะคะ อยู่กันที่บ้านของ ผู้ใหญ่นินนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเด้อ อ่ะพี่น้อง อันนี้กับคุณยายคุณยายสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่บ้านสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
ก็ติดสถานการณ์นะคะ คุณเดชเนาะ ขออนุญาตถ่ายทำน้ำเนาะโอ้ FC มา600เลยนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านโคกกว้างนะคะตำบลมหาชัย อำเภอสมเด็จ เดี๋ยวเพิ่นว่าแป๊บหนึ่ง จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ตอนนี้นะคะก็แอดได้ลงคลิปนะคะ ไปเป็นคลิปของคุณเดชนะคะ ซึ่งเป็นผู้ป่วยจิตเวชนะคะ แต่ว่า ขุนเดชเนี่ยมีพรสวรรค์ในเรื่องการแต่งเพลงนะคะ แต่งเพลงแล้วก็ เรียบเรียงดนตรีอะไร ทุกอย่างนะคะทำเองร้องเองนะคะ ถือว่าเป็นคนที่ มีพรสวรรค์นะคะ วันนี้แอดก็เลยเดินทางมาที่บ้านของคุณเดชนะคะ ได้ยินข่าวดีเหมือนกันนะคะ มี เจ้าของค่ายนะคะ มา ซื้อเพลงนะคะ แล้วก็ จะ เดี๋ยวยังไงรอฟังจากปากเจ้าหน้าที่เนาะแอดก็ยังไม่เคยคุยหรือว่าสัมภาษณ์เนาะ เดี๋ยวยังไงตอนนี้ไป ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ จะมีการแถลงอยู่นะคะ ก็ดีใจนะคะ ดีใจกับขุนเดชนะคะ ที่ได้มีโอกาสดีๆมาในวันนี้เนาะ เปิดโอกาสให้เนาะเปิดโอกาสให้กับผู้ป่วยจิตเวชนะคะ ตอนนี้น่าจะกำลังเซ็นสัญญาอยู่นะคะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็คุณยายมาให้กำลังใจ
ไอเดชไอเดช
ยาย
จ้า
อันนี้นี่คืออันนี้แดงมันบ่ โอ้
ฮะ
ชื่อว่าจะได้เกาะ
ไหม
ไหม
โอ้ไม่จำบ่ได้เนาะบ่ได้เห็นกันโดนเนาะ
จ้า
เฮาก็สิลืมๆจำค่อยได้อยู่
ตัง
ตัง
โอ้
แม่นอยู่บ่
แม่น ฮะ
เดชอายหลาน
โอ้เจ้าเป็นหลานเนาะ
ลาเป็นหลานคอย
อันนั้นน่ะแม่เขาเป็นอาย
อีกผู้หนึงชื่อว่าจะได้เกาะ
ผู้นี้แม่เขาเป็นเอ้ยผู้นี้
อืมจ้ะ
มาตอนนี้จะให้ทางห้างพูดให้ด้วยนะครับ
ทางในห้างเนาะ
เป็นทางการด้วย เอาคุณหน่องพูดเลยก็ได้แถลงเลยก็ได้ครับ
อ๋อ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขออนุญาตถามนะคะวันนี้มีอะไรดีๆมาให้
ครับผม
FC แล้วก็คนที่ติดตามขุนเดชใช่ไหมคะ
อ๋อครับผม ก็อย่างนี้เนาะก็ผมหน่องนาคราชคู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เจ้าของผลงานเพลง ผู้ชายสีเทานะครับเราอยู่ในค่ายนาคราชคู่เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับอยู่ที่อำเภอพุทธบาทสระบุรี
ค่ะ ค่ะ
นะครับจากที่เราทราบข่าวกันนะเนาะหลังจากที่สื่อได้ออกไปนะครับก็เลยมาพูดคุยนะครับมาพูดคุยกับทาง
ขออนุญาตเข้าไป ค่ะ
นะครับ มาพูดคุยกับทาง ขุนเดชนะครับแล้วก็ได้ตกลงกันเรื่องรายละเอียดหลายเรื่องนะครับเพื่อที่จะดูแลเขานะครับเพราะฉะนั้นก็ในส่วนของสัญญาทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำมีนะครับสักขีพยานนะเพราะท่านต้องยอมรับอย่างนี้ว่าทางขุนเดชเองอ่ะตอนนี้ เขาเป็นยังเป็นผู้ป่วยอยู่
ใช่ค่ะ
แต่เป็นผู้ป่วยที่ยังช่วยเหลือตัวเองได้เนาะตาม
ค่ะ
ยังไม่ได้เป็นผู้ไร้ความสามารถตามคำสั่งศาลนะฮะ
แล้วก็มีพรสวรรค์เนาะค่ะเนาะ
แต่ แล้วก็เขาก็สามารถที่จะทำสัญญาทำธุรกรรมได้แต่จะต้องมี
ค่ะ
พยานหลักฐานและผู้ปกครองมาดูแลซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็มาดูแลแล้วก็
ค่ะ ตอนนี้คือผู้ปก
ญาติด้วย
อ๋อผู้ปกครองค่ะ
นะครับผู้ใหญ่บ้านท่านธานินนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่นะครับแล้วก็ ทีนี้หลังจากนั้นเราก็หลังจากต่อจากนี้ไปเนาะหลังจากเซ็นสัญญานะครับ ในส่วนของขุนเดชเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งเป็นศิลปินของค่ายนาคราชคู่นะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นครูเพลง
ค่ะ
นะฮะครูเพลงก็คือสามารถที่จะ เขียนเพลงให้ค่ายด้วยในการซื้อขายปกตินะแล้วก็ขายคนอื่นได้ด้วยเราไม่ได้ห้ามนะครับใครที่ต้องการผลงานที่สร้างสรรค์ของขุนเดช
อืม ค่ะ
ไปใช้ทั่วประเทศก็สามารถที่จะติดต่อได้นะครับก็สามารถที่จะซื้อขายผ่านเขาโดยตรงได้เลย
ผ่านทางค่ายด้วยเนาะค่ะเนาะ
นะครับ ทางค่ายเราก็ในส่วนที่เราก็จะมีในส่วนของเราถ้าเขาเป็นเพลงที่ดีเราก็สามารถที่จะดูแลเขาไปได้ตลอดในเรื่องของเพลงนะครับ
ค่ะ
แต่ในส่วนของงานเพลง นะฮะงานคอนเสิร์ตงานอะไรพวกนี้ต่อไปต่อจากนี้ไปก็จะเริ่มมีงานเราก็จะดูตามความเหมาะสมนะครับคือเราจะไม่เอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้งแต่เอา ดูตัวเขาเองว่าเขาจะรับได้ประมาณไหน
ค่ะ
นะครับต้องดูแลกันไปเป็น step แบบนี้ นะครับก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรนะครับแต่ทุกการพูดคุยทุกการที่จะทำงานเนี่ยจะผ่านผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งเป็นผู้ปกครองโดยตรงที่จะต้องดูแลเขาอย่างเกาะติดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็จะใช้ ก็จะทำงานร่วมกันไปแบบนี้ตลอดเนาะในส่วนนี้นะครับผม ก็ยังไงก็ขุนเดชคุยกับ FC นิดนึง
ขอบคุณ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 
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทั่วประเทศเลยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณแทนขุนเดชนะครับ
อืม
ครับ
มหาชัยเนาะนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณแฟนคลับ FC
ที่ติดตามเนาะ
นะครับถือว่า นะครับคนบ้านเราได้สร้างชื่อเสียงให้คนบ้านเรา
ค่ะ
ครับ
นะครับผมเองก็แนะนำ
บ้านโคกกว้าง
อีกท่านหนึ่งที่อยู่ในค่ายนาคราชคู่นะครับซึ่งเป็นคนบ้านคำใหญ่นะครับอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ดีใจที่ได้มาช่วยเหลือบ้านเดียวกัน
ค่ะ
นะครับช่วยเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ฝากแฟนเพลง FC นะครับที่ส่งกำลังใจขอบคุณแทนเขาด้วย
ครับ
นะครับเราวันนี้เขาลุกขึ้นมาสู้ นะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ก็เป็นกำลังใจให้คุณเดชเนาะค่ะแล้วก็ให้อย่าลืมเข้ามาติดตามทางค่ายด้วย
ครับผม
ครับ
ค่ายอะไรนะคะ
ค่ายนาคราชคู่เอนเตอร์เทนเมนต์นะฮะ
นาคราชคู่เอนเตอร์เทนเมนต์ทาง YouTube ใช่ไหมคะ
YouTube ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
อย่าลืมติดตามด้วยนะคะท่านผู้ชมอยากจะ
ครับ ก็ฝากผลงานคือวันนี้เดี๋ยวเราเมื่อวานเราถ่าย MV เนาะเพลงอธิษฐาน
ค่ะ
ลารักหน้าไฟนะครับ
ลาลักหน้าไฟ
ค่ะ
เสร็จแล้วแล้ววันนี้จะลงเสียงที่สมเด็จนี่แหละประมาณบ่ายโมงเนี่ยนะครับแล้วก็ผลงานน่าจะไม่เกิน2วันน่าจะได้ปล่อยฮะเป็นเพลงที่เป็น
อ๋อ
master ที่สมบูรณ์นะ
ก็ให้ท่านผู้ชมรอติดตามนะคะ
ที่เรา ใช่ครับให้เราติดตามนิดหนึ่งแล้วก็ งานเขียนที่ซื้อเข้าไปอีกหลายเพลงก็จะมีเพลงหนึ่งที่เราคัดออกมาท่านอาจารย์ไข่ มาริฮอนน่าจะร่วมร้อง
ค่ะ
featuring ด้วย3คนนะครับก็มีผมแล้วก็มีคุณเดชแล้วก็มีท่านอาจารย์ไข่มาริฮอนน่าด้วยนะครับซึ่งเรากำลังคัดเพลงอยู่
สุดยอดเลย
นะครับก็ฝากติดตามต่อนะครับ
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีๆนะคะที่มอบให้กับผู้ป่วย
ครับ ครับ
จิตเวชที่มีโอกาสซึ่งหายากมากเลยนะคะนี่ในตัว
ครับ ครับ
แอดเองยังขนลุกเลยแล้วก็ดีใจกับคุณเดชด้วยนะคะ
ครับ ครับ
อยากจะถาม คุณเดชค่ะวันนี้รู้สึกยังไงคะดีใจไหมที่มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตวันนี้ซึ่งคนอื่นอาจจะไม่มีนะแต่คุณเดชมี บอก
พูดเลยครับ
ก็ดีใจ
FC ฝากบอก FC หน่อยแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองนิดนึง
<laughs> คุยไม่ค่อยเก่ง ร้องเพลงอย่างเดียว
จากใจ
ดีใจครับดีใจ
ดีใจ
ได้โอกาสเนาะคุณเดชเนาะได้โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ
ครับ
ตอนนี้อยากจะ โอกาสนี้มาถึงแล้วนับจากนี้ไปอยากจะทำอะไรบ้างคะสิ่งที่ดีๆที่จะเข้ามานี่
แต่งเพลงอย่างเดียว
แต่งเพลง
แต่งเพลง
อ๋อ สุดยอดค่ะ
แต่เพลงอาจจะร้องบ้างเล็กน้อยแต่จะเน้นเรื่องแต่งเพลงเป็นตัวหลัก
แต่ ในฐานะที่ผมถามส่วนตัวเนาะอันนี้ก็คือผมได้คลุกคลีกับเขาหลายหลายวันแล้วล่ะนะครับได้มีถามความชอบส่วนตัวหรือว่าความตั้งใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในสิ่งที่เขาอยากทำผมก็จะพยายามถามหรือว่าสิ่งที่เขาอยากได้มาเติมเต็มมาสานฝันให้เขาก็คือ
ค่ะ
เขาอยากมีวงดนตรี
โอ้
นะครับวงดนตรีให้น้องๆที่อยู่ในชุมชนเนี่ยได้เล่นนะครับอันนี้ก็คือความฝันของเขา
เป็นความฝันมานานแล้วใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับเราก็จะต่อเติมฝันให้เขาช่วยกันฝากแฟนเพลง FC ทั่วประเทศด้วยนะครับที่จะช่วยเป็นแรงผลักดันให้เขานะครับมีกำลังในการลุกขึ้นมาสู้และก็ให้เขาประสบความสำเร็จในครั้งนี้ครับผม
ทางค่าย